เอาครับวันนี้ วันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็จะร่วมนั่งรถไฟไปทำบุญกันที่ขุนตาลนะครับ นัดกันขึ้นรถหกโมงห้าสิบห้าครับ รถไฟจะมารอแล้วก็นั่งรถไฟไปด้วยกัน คนนักขนาดนะครับ กำลังมากันก็มีพอด อ่าตอนนี้รอขึ้นรถไฟกันนะครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีลำพูนเป็นขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่งศูนย์สองต้นทางจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
อ่าตอนนี้ รถด่วน กรุงเทพเชียงใหม่มาแล้วครับ น่าจะจอดรอเนี่ยนะครับแล้วก็สวน ซับรางกันนี้
ผู้โดยสารที่อยู่ชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งชานชาลาที่สองโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับอีกสักครู่ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งศูนย์สองจะนำขบวนไปเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งครับขอบคุณครับ
อ่ารถไฟมาฮับเขาละ สองหาที่นั่งแล้วครับตอนนี้ ตู้ใดก็คนเต็มหมดเอา ตอนนี้ที่นั่งบะหมี่แล้วครับคนยังเหลือแหมนักอยู่ครับ โอ้ ฟ้อน คนฟ้อนต้อนรับ โอ้โห
พรหม สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ดภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระทันตา ธัมมสวนคโรอายัมพระทันตา ก่อนนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ราชกรรมในวันนี้ ข้าพเจ้า ขออุทิศให้ เหล่าเทพเทวา เทวดาผู้รักษาตัวตนแห่งข้าพเจ้า มีเวรมีกรรมร่วมกันมา
สวัสดีครับ <laughs>
ไม่ครับกินแล้วก็นักเหมือนกันแต่ว่าสู้กินนี่ไม่ได้
ค่อยๆมาครับ เพื่อความปลอดภัย
มาเลย
อืม